สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราก็จะมาฟังบทสัมภาษณ์กับคุณบอสกันต่อนะคะ เชิญฟังกันเลยค่ะ
โอเคครับก็คือว่า ทันทีที่อะไรนะยอดไลค์ตก ยอดคอมเมนต์ก็ไม่มีแล้วเนี่ย
อืม
เราก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเสบียงอารมณ์เริ่มไม่มาแล้วว่ะทีนี้จะทำยังไง
อืม
ตอนแรกอ่ะด้วยความที่เราเข้าสัมมนาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นตอนแรกเนี่ยคือไม่ใช่ครับคือต้องบอกนี้ก่อนว่าไอ้โพส ภาษาเนี่ย ตอนนั้นเราคิดว่าถ้าโพสเชิงบวกแล้วไม่มีคนเอาเนี่ยก็ต้องเบี่ยงเบนไปเชิงลบถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่พอมางานสัมมนาปุ๊บมันมีประโยคนึงที่เขาบอกว่าต้องคิดบวกต้องคิดบวก think positive think positive เราเลยคิดว่าจะโพสต์แบบ
อืม
negative เนี่ยมันไม่ได้
ค่ะ
คือคือเราจะหาเสบียงอารมณ์เชิงอารมณ์เชิงลบเนี่ยมันไม่ได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันขัดเดี๋ยวภาพมันจะมันจะ
ค่ะ ค่ะ
contrast มันจะขัดกัน
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ วิธีง่ายก็คือมันไม่มีทางเลือกนอกจาก โพสต์ต่อไป
อืม
โพสต์ต่อไป โพสต์ต่อไปโพสต์ต่อไปมันต้องมีมันต้องมีมันต้องมี
ค่ะ
มีโพสต์ต่อไป
ค่ะ
นั่นแหละครับผมก็โพสต์แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ก็มีเขาเรียกไงนะมีคนในทีมอะครับ
อืม
มีคนในทีมที่ในงานสัมมนาครับเขาก็อะไรนะเหมือนแบบตอนนั้นผมกำลังถ่ายรูปใช่ไหมครับตอนนั้นงานสัมมนาเลิกแล้วผมก็กำลังถ่ายรูปเพื่อเอารูปเนี้ยไปโพสในเฟซต่อคนในทีมคนเนี้ยเขาเห็น
ค่ะ อืม
ว่าแบบเอ้ยกำลังถ่ายรูปใช่ไหมเขาก็แบบอ่ะทันทีที่คนที่ถ่ายรูปแบบพอเขาถ่ายเสร็จ
อืม
เขาก็มาทักผมบอก บอสบอสแตะแตะไหล่สะกิดนะครับบอส
ค่ะ ค่ะ
โพสอย่างเดียวอ่ะเก่งนะโพสเนี่ย ลืมลงมือทำด้วยนะ
โอ้
รู้ไหมว่าการกระทำเนี่ยอย่าลืมนะการกระทำเนี่ยสำคัญกว่าความพูด
ค่ะ อื ม
action speaks louder than word
อืม
อ่าการกระทำสำคัญกว่าความพูดนะคุณมานาเชื่อไหมว่าทันทีที่เราเจอประโยคนั้นไปปุ๊บเนี่ย มันแบบ มันเหมือนแบบเขา cause narcissistic injury ครับทำให้เกิด
ค่ะ
narcissistic injury ที่แบบ เฮ้ย นี่ความกำลังจะแตกแล้วเหรอวะแต่นั้นคือแต่อย่างที่บอกเลยครับมันมีประโยคนึงที่เขาบอกว่า
อืม
think positive เพราะฉะนั้นเราจะไปโกรธเขาไปด่าเขาเนี่ยมันไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวภาพลักษณ์มันจะขัดถูกไหมครับคุณมานาอ่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบตอนนั้นเราก็แบบ เศร้านะเศร้าหมองนะที่แบบเจ็บใจแต่ว่าไม่กล้าคิดลบไม่กล้าโพสที่แบบเชิง negative ไม่งั้นเดี๋ยวภาพลักษณ์มันขัด
อืม
ผมก็ปล่อยมันไปจนกระทั่งอารมณ์มันผ่านจนกระทั่งอารมณ์แบบมันก็เริ่มหายก็เริ่มซาลงใช่ไหมครับก็เริ่มหายไป
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราได้คิดแล้วว่าเออ สงสัยว่าเราจะโพสต์มากไปหน่อย งั้นฉันจะหยุดโพสต์สัก
ค่ะ
จากเดิมที่เราโพสต์ทุกวันเนี่ย เราก็จะไม่โพสต์แล้วแต่เราจะโพสต์อีกทีก็ต่อเมื่อ
อืม
เป็น เราจะโพสต์อีกทีก็ต่อเมื่อเป็นเป็นงานสัมมนาที่แบบเป็นงานใหญ่ๆครับที่ไม่ใช่งานรายสัปดาห์
ค่ะ
อ่าเป็น special event ที่แบบจัดขึ้นอย่างเช่นเดือนละครั้งหรือเฉพาะเดือนเฉพาะ season นี้อะไรเงี้ยครับผมก็จะโพสต์แบบนั้นแทน
ค่ะ อืม
อ่านั่นแหละครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมขอสรุปของปีนี้ก่อนแล้วกัน ตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับยาวจนถึงจนถึงสิ้นสิ้นปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
เจออีเวนต์อะไรมาผมก็โพสต์แบบเวลาคนในทีมเขาจัดให้แบบไปไปอะไรนะไป celebrate ไป
อืม
ไป hang out กันไป reunion อะไรเงี้ยครับผมก็โพสต์ใช่ไหมครับก็
ค่ะ
hang out เต็มที่ จนกระทั่งอ่ะผมสรุปในปีสองพันสิบเจ็ดเลยแล้วกันก็คือว่าที่ผมโพสต์ทั้งหมดเนี่ย ผมอะโพสต์เพื่อต้องการเรียกเสบียงอารมณ์เฉยๆ
อืม
แน่นอนว่าถ้าเราไม่รู้ถ้าเราไม่เอาเรื่องของโรค เอ็น พี ดี มาเกี่ยวข้องเนี่ย
ค่ะ
เราก็มักจะมองว่า เราอะโพสต์อะเพื่อ motivate ถูกไหมโพสต์เพื่อสร้าง
ค่ะ
motivation
ค่ะ
สร้างขวัญและแรงบันดาลใจ แต่ความจริงแล้วอะไอ้คุณผู้ชมฟังคุณมานาและคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ขวัญและแรงบันดาลใจอะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอะมันเป็นเหตุผลบังหน้า มันเป็นแค่มันเป็นแค่ความชอบธรรมเฉยๆ
อืม ค่ะ
สร้างเอาไว้เพื่อปกปิดไม่ให้ผมอะ รับผิดคือไม่ไม่ไม่ทำให้เรารู้สึกผิดเวลาเราทำตรงนี้
อืม อืม
คือคือพูดง่ายๆก็คือจุดประสงค์เราอะ ไม่ว่าจะเราจะโพสต์ไอ้ positive มากเป็นรายสัปดาห์รายสัปดาห์รายเดือนหรือ frequent อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
จะ frequency อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องการแค่เสบียงอารมณ์
ค่ะ
เราไม่ได้ต้องการ motivate คุณเลย
อืม
แต่แค่เราแค่ใช้มันเป็นเหตุผลบังหน้าเฉยๆ
อืมค่ะ
นั่นแหละครับนี่ก็คือ นี่ก็คืออย่างที่สองนะครับคือไอปีสองพันสิบหก
ค่ะ
สิ่งที่เราที่เป็นตัวประคองตนนะครับในเรื่องของเสบียงอารมณ์คือภาษาถูกไหมครับคือ language แต่พอมาปีสองพันสิบเจ็ดปุ๊บนี่คือจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
life coach นะที่เป็น อะไรนะเป็นเป็นเรื่องของตัวประคองตนนำนำเสบียงอารมณ์ครับ อ่านั่นแหละครับอันนี้คือปีสองพันสิบเจ็ด ส่วนปีสองพันสิบแปดปีสองพันสิบแปดก็ก็ก็ทำนองเดียวกันเลยครับ
อา
อ่า ทีเนี้ยครับ แต่ว่าผมขอเล่าแบบนี้นิดนึงนะ ปีสองพันสิบแปดเนี่ยผมก็เริ่มแบบรู้สึกด้วยความที่แบบรู้สึกอินมากแล้วใช่ไหมครับเริ่มได้เสบียงอารมณ์พอสมควรแล้ว
ค่ะ
มันก็เลยเกิดความคิดที่ว่า ถ้าฉันน่ะอยากจะชวนเพื่อนมางานสัมมนาด้วยนะเสบียงอารมณ์มันจะได้แบบคูณมันจะได้แบบถูก double เลยหรือไม่ก็ถูก triple ไปเลย
อืม
อันนี้คือความคิดของผมนะครับ
ค่ะ
ไม่คิดว่าแบบน่าจะถูก double ถ้าหากว่าฉันชวนคนมาร่วมงานสัมมนาได้สำเร็จ ผมก็ชวนชวนใช่ไหมครับก็ชวน
ค่ะ
ปัญหาคือว่าไอตอนชวนนะครับคือเราไม่มีศิลปะในการชวน คือเหมือนกับว่า เขาอ่ะเขามองมาที่ message ปุ๊บเขารู้เลยว่า ไอคนเนี้ย ทักมาเนี่ย เพื่อผลประโยชน์
อืม
เพื่อผลประโยชน์ล้วนๆ for advantage only เพื่อผลไป คือคุณไม่ได้ทักมาแบบเพื่อหวังดีหรือเพื่อให้สิ่งดีๆแต่คุณทักมาเพื่อเอาประโยชน์นั้นๆคุณ
ค่ะ ค่ะ
คุณคุณนึกออกใช่ไหมครับอ่า
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าความโชคร้ายมันอยู่ตรงนี้คุณมานา บางคนเนี่ย เขารู้ว่าไอ้คนเนี้ยมันมาเพื่อเพื่อ advantage
ค่ะ
พอเขารำคาญใช่ไหมครับเขาก็บล็อกเรา
ค่ะ
บางคนก็ ignore message ก็คือไม่อ่านไม่ตอบ
อืม
บางคนก็อะไรนะก็แบบก็ยอมพูดเพราะความเกรงใจอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
บางคนก็แบบสวนกลับมาด้วยความหงุดหงิดมี message ที่แบบเหมือนเขารำคาญครับว่าพอสักทีเถอะอย่าทำแบบนี้อะไรอะไรทำนองเนี้ยครับคือ
อืม
message เชิงรำคาญนะครับ
ค่ะ
แต่บางคนเขาก็แบบเปิดใจพูดนะครับด้วยความเกรงใจอะไรเงี้ยครับก็จะมีหลากหลายหลากหลายวิธีการ
อืม อืม ค่ะ
ปัญหาก็คือว่า พออันนี้คือเดิมเนี่ยเวลาเราชวนเพื่อนที่เป็น friend อยู่แล้วครับในเฟซ
อืม
หรือในไลน์แบบนี้ครับทันทีที่เราหาไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่ามันเริ่มตันแล้วเนี่ย
ค่ะ
วิธีการของ ผมก็จะ ไปไป add friend นะครับที่เป็นเพื่อนของเพื่อน
อืม
นึกออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไป add friend แบบเพื่อนของเพื่อน friend of friend เนี่ย
อืม
โดยเราจะดูว่า friend of friend คนนั้นเนี่ยมีกี่คน
ค่ะ
ยิ่งมากจำนวนเนี่ยเราจะได้หาเราจะได้สร้างความชอบธรรมได้ง่ายการสร้างความชอบธรรมในครั้งนี้
อืม
เราก็จะบอกว่า อ๋ออ่าสมมติว่าผม add รุ่นพี่ที่เป็นโรงเรียนเก่าใช่ไหมครับสมมติว่าเรียนโรงเรียนเก่าเดียวกันแต่ว่าคนนี้ห่างกันหลายปีนะ
ค่ะ อืม
คุณตอนที่เข้ามาเรียนปุ๊บคุณไม่เจอหน้าเขาเลยนะแต่ว่ามันขึ้น friend of friend หรือขึ้น mutual friend สักสามสิบหรือหลักสี่สิบหรือสิบคนก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
โอเค ก็คือ ผมก็จะแบบ add เข้าไปใช่ไหมครับทันทีที่เขารับ add หรือยังไม่รับ add เนี่ยผมก็จะทัก message ไปก่อนว่า hello สวัสดีครับผมชื่อบอสนะเป็นรุ่นของรุ่นนี้นะของปีนี้นะยินดี
อืม ค่ะ
nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักนะอะไรอย่างนี้
อืม
คุณมานาเชื่อไหมครับว่าผมก็ทำแบบนี้กับหลายๆหลายๆ account หลายๆแชท
ค่ะ
บางแชทนะครับผมแค่ทักสองประโยคแค่นี้บล็อกเลย
อืม
อ่ะ บล็อกเลยแต่บางคนเนี่ยเขาก็ตอบก่อน บางคนตอบแล้ว add บางคนตอบแต่ไม่ add ไม่รับไม่รับ
อืม
request นะครับอ่าใช่ไหมครับ จนกระทั่ง ทันทีที่เขามาตอบแบบตามที่เราคาดหวังแล้ว เหมือนแบบสติมันเริ่มลอยครับใจเราเริ่มเคลิ้มเราก็เลยใช้แบบ
ค่ะ
pattern เดิม pattern เดิมเลย จนอย่างที่บอกบางคนเขาก็รู้ว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยทำไม message มันแปลกๆแล้ววะ
อืม
แรกเริ่มก็มาดีไม่ใช่เหรอทำไมคราวนี้มันแปลกๆจนกระทั่ง เขาก็อะไรนะมาบอกว่า มาบอกมาจนกระทั่งเขาก็มาบอกเขาก็รู้ว่าอ๋อไอคนเนี้ยมันทักมาเพื่อผลประโยชน์มันไม่ได้ทักมาเพื่ออะไรหรอก
อื ม
เพื่อเอาดึงเขาดึงฉันไปงานสัมมนานู่นนี่นั่น
ค่ะ
บางคนก็เลยตัดสินใจที่จะ ignore message ไปเลย
อืม
หรือบางคนก็บล็อกไปเลยบางคนก็
ค่ะ
add friend ได้ไม่กี่วันพอรู้ว่ามาทักเพื่อผลประโยชน์เพื่อ advantage ปุ๊บ unfriend เลย
อืม
อะไรเงี้ยครับ ปัญหาของเรื่องนี้คืออะไรไหมครับไอ้ตรงทีเนี้ยผมอยากจะบอกว่าประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าเขาบล็อกหรือไม่บล็อก unfriend หรือไม่ unfriend ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นหลัก
ค่ะ
ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้ แทนที่เราอ่ะจะยอมรับความจริงใช่ไหมครับคุณมานาว่าแทนที่เราจะยอมรับความจริงว่าเออ คุณมีวิธีการที่ผิดนะมันถึงทำให้บางคนเนี่ยบล็อกทำให้บางคน
อืม
ignore ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แทนที่เราจะ realize ตัวเองก่อนหาวิเคราะห์ตนเองก่อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมไม่วิเคราะห์ตัวเองครับ และผมกลับโทษคนอื่นว่าอ๋อพวกแกมันไม่เข้าใจชีวิตพวกแกมันโลกแคบ
อืม
แกมันความรู้มันน้อยไปยังไม่เข้าใจโลกคือคุณมานาเห็นไหมครับเออผมขออนุญาตนะครับเรียกว่าสันดานเลยก็ว่าไป
ค่ะ อืม ค่ะ
คือสันดานของนาร์ซิสซิสต์นะครับที่แบบว่าอะไรนะตัวเองผิดไม่ยอมรับผิดแต่ไปโทษว่าก็เธอนั่นแหละผิดคือโทษฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งไปเลยว่าก็เพราะพวกแกไงมันถึงเกิดผลแบบนี้เพราะแกเป็นเหตุที่ทำให้ผลเป็นแบบนี้มันไม่ใช่เพราะฉันแต่เป็นเพราะแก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 ชี้หน้าไปที่คนอื่นแต่ไม่เคยชี้หน้ามาที่ตัวเองอะครับ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืม
จนกระทั่ง ผมก็ทำแบบนี้ใช่ไหมครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเพื่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็แบบเริ่มตีตัวออกห่างมากขึ้นคุณนึกออกใช่ไหมครับเพื่อนเนี่ยเริ่มตีตัวออกมาห่างมากขึ้นเนื่องจากว่าไอ้เรื่องของงานสัมมนาอะไรเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนบล็อกเนี่ยก็หลายคนมากๆจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่า
อืม
ปีนี้เป็นปีที่มีคนบล็อกเรามากเลยนะ
ค่ะ
ปกติเนี่ย ไอปีสองพันสิบหกอะที่ผมพูดถึงโพสต์เรื่องของภาษาครับแล้วเวลาเราแล้วเวลาใครจะบล็อกเราทีเนี่ยผมจำได้เลยว่าปีสองพันสิบหกอะคนที่จะบล็อกเราจริงๆอะก็ต่อเมื่อเราโพสต์อะไรที่มันรุนแรงมากๆอย่างเรื่องภาษาครับว่าแบบคิดอยากฆ่าตัวตายอยากนู่นนี่นั่นเขาถึงจะบล็อกใช่ไหมครับว่ารำคาญแบบโพสต์อะไรแบบที่มันโหดร้าย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่พอมาเป็นงานสัมมนาครับ คำสิ่งที่ผมโพสต์มันก็ไม่ใช่ negative แต่ทำไมมันถึง
อืม
มันเยอะมากเยอะกว่าตอนที่แบบผมโพสต์จะฆ่าคนฆ่าคนตายหรือ
อืม
เรื่องดราม่านู่นนี่นั่น
ค่ะ
คุณเชื่อไหมครับคุณมานา ทันทีที่เราเอะใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ย แทนที่เราจะยอมรับใช่ไหมว่าเออเราเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้แทนที่เราจะ realize แต่อย่างที่บอกครับไม่ครับเราไม่ realize เราไม่ยอมรับ
อืม อืม
เรากลับโทษสิ่งอื่นว่าแกมันไม่เข้าใจชีวิต
ค่ะ
แกมันโลกแคบไงอะไรเงี้ยครับคือเราเที่ยวโทษคนอื่นไป
ค่ะ
เที่ยวโทษคนอื่นไปเรื่อยครับคุณมานาอ่า
อืม
แล้วทีเนี้ยจนกระทั่งโค้ชเนี่ยโค้ชของผมเนี่ย คนในทีมที่เป็นโค้ชของผมเนี่ยเขาก็เริ่มรู้เขาก็เริ่มรู้ว่าแบบ
ค่ะ
เออไอ้บอสเนี่ยนะ ผมก็ไปบอกโค้ชใช่ไหมว่าเออเนี่ยพี่ช่วยดูหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมผมทัก message แบบนี้แบบนี้ผมทำเหมือนพี่อ่ะ
อืม
ก็ทักนะแต่เอาตามแบบที่พี่ทำเนี่ย แต่ทำไม ทำไมถึงแบบไม่ ทำไมถึงแบบผมโดนบล็อกบ่อยจังอะไรอย่างนี้เขาก็แบบวิเคราะห์ใช่ไหมครับอ่านเกมอ่านเกมอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเขาอ๋อพอบอสทักแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้นะจริงๆอ่ะบอสต้องเปลี่ยนคำพูดนะเปลี่ยนการทักคนนะเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยน
ค่ะ อืม
strategy ในการทักคนการเข้าหาคนนะเปลี่ยน strategy นะเปลี่ยนการวางแผนนะถ้าบอสปรับตรงนี้ได้นะถ้าบอส
ค่ะ
adjust หรือ adapt ตรงนี้ได้นะ
อืม
ผลลัพธ์จะเปลี่ยนไปมหาศาลเลยไม่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
คือโค้ชก็พูดแบบนี้ แต่อย่างที่บอกเลยครับด้วยด้วย mindset ของ narcissist มันทำให้เราอะคิดว่าไม่อะคือเรายอมคือเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอะเรายอมรับที่จะแบบ inferior คือคือคือการเป็นคือการที่คนอื่นเป็นโค้ชเราครับเรามีความรู้สึกว่าเขายิ่งใหญ่กว่าเราเขา superior ส่วนเราเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
inferior
ค่ะ
ในมาในจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันจะแบบรับไม่ได้ว่ะที่ฉันจะเป็น inferior ไม่ได้ฉันจะต้องเป็น
ค่ะ
superior ตลอดเวลาฉันจะไม่ยอมเป็นรองใครทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าฉันเป็นรองใครฉันจะโกรธมากๆถึงแม้ว่าคำพูดนั้นจะจริงอ่ะแต่อย่างที่บอกครับว่าจิตใต้สำนึกตรงนี้มันมาค้านทันทีมันมา
ค่ะ
oppose ทันทีว่าพี่ให้ความรู้ฉันเท่ากับว่าพี่ให้ความรู้ผมเท่ากับผมด้อยกว่างั้นเหรอเรายอมรับไม่ได้ครับเราเจ็บปวดมากๆที่แบบเฮ้ยเราเป็น
อืม อืม ค่ะ อา
inferior นะไม่ได้เราต้อง superior เราต้องเหนือกว่าทุกสรรพสิ่งเหนือกว่ามากที่สุดในโลกยิ่งดียิ่งเป็นพระเจ้าได้ยิ่งดีผมแบบนี้เลยครับคุณมานาจนกระทั่งพอเขารู้ว่าเอ้ยไอ้นี่เราดื้อเว้ยเราให้เขาให้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
advice เราแล้วแต่เรายังไม่เชื่อฟังเขาเราเป็นเซนคือคือปากเราบอกเชื่อแต่จริงๆอ่ะเราไม่ได้เชื่อคือเชื่อแค่ลมปากแต่ไม่เชื่อแต่ไม่เชื่อด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
action
ค่ะ
เชื่อแค่ word แต่ไม่เชื่อด้วย action เขาก็แบบรู้ไงว่าเอ้ยคนนี้มันดื้อ
ค่ะ
จนกระทั่งเวลาผ่านไปเนี่ยพอเขาเห็นผลลัพธ์เดิมๆผมทำแบบเดิมใช่ไหมครับผลลัพธ์ก็เริ่มแบบเดิมแล้วจนกระทั่งเขาเริ่มเขาเริ่มแบบ
อืม
predict predict tendency ได้แล้วว่า predict consequence นะครับว่าเฮ้ยถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปนะมีหวังเขาเรียกว่าไงมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของงานสัมมนาเนี้ยมันเสื่อมเสียได้นะ
อืม
มันทำให้แบบมันเหมือนแบบเขาจะมองว่าเอ้ยงานงานสัมมนาเนี้ยมันไม่มีจรรยาบรรณนะอะไรเงี้ยทำให้จรรยาบรรณเสื่อมเสียและอาจจะแบบถึงขั้นถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โค้ชคนนี้เลยทำหัวหน้าคนนี้เขาทำเออเขาเลยยังไงรู้ไหมครับเขาก็นัดผมนัดตัวต่อตัวไปที่ร้านอาหารไปไปที่ food court แห่งหนึ่งโอเคไหมครับเพื่อไปนัดคุยกันว่าเออเนี่ยบอสเรามาคุยกันบอสทำแบบนี้ทำไมทักแบบนี้ทำไมพี่อุตส่าห์ให้ไว้แล้วทำไมบอสไม่เชื่อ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 บอสรู้ไหมการที่บอสทำแบบเนี้ยการที่เขามาบล็อกเราเนี่ยเกิดถ้าสมมติว่าเขาอะไรนะ
อืม
capture รูปของเราเนี่ย
อืม
เราไปส่งถึงตำรวจเนี่ยหรือไปฟ้องเอาไปฟ้องเนี่ยภาพลักษณ์มันจะเสื่อมเสียแค่ไหนและและพวกพี่ก็จะต้องอาจจะถูกติดคุกก็ได้นะเนื่องจากว่าเราส่งเสริมให้คนเนี่ยอะไรนะเป็น
ค่ะ อืม
advisor ที่ไม่มีจรรยาบรรณอะไรเงี้ยไม่มีกฎระเบียบไม่มีศีลธรรมอะไรเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกครับว่าตอนนั้นเนี่ยแต่อย่างที่บอกครับนะที่ก็ก็ก็เหมือนเดิมเลยก็คือฉันไม่ผิด
ค่ะ อืม
ฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดทำไมอ่ะฉันไม่ผิด
ค่ะ
คนอื่นทำตามกฎแต่ฉันจะไม่ทำตามกฎเพราะอะไรอ่ะอ๋อก็ฉันเหนือเมฆไง
ค่ะ อืม
อันนี้คือความคิดจากจิตใต้จิตใต้สำนึกเลยนะครับจาก subconscious mind ฉันเหนือโลกฉันเป็นพระเจ้าไม่มีใครเทียบเคียงได้
ค่ะ ค่ะ
ใครเทียบเคียงฉันจะฆ่าแม่งให้หมด
ค่ะ
แบบนี้เลยครับคุณมานาทีนี้ครับจนกระทั่ง
อืม
มันก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ไอ้วันที่นัดคุยตัวต่อตัวเนี่ยแน่นอนว่าไอ้ไอ้การกระทำบางอย่างผมก็เริ่มปรับไปบ้างโอเคไหมครับปรับไปบ้างเพื่อเพื่อเพื่อเขาเรียกว่าไงนะเหมือนแบบเห็นใจหรือสงสารหัวหน้าผมครับเพราะกลัวว่าเออเขาจะติดคุกนะหรือว่าเขากลัวจะแบบในเรื่องของจรรยาบรรณอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็เลยแบบเออสงสารเขาผมก็เลย ลดระดับบ้างโอเคไหมครับลดระดับ
อืม
แต่ว่าไม่ได้ลดซะทีเดียวเมื่อเราไม่ได้ลดซะทีเดียวอ่ะไอ้ผลลัพธ์ไอ้ผลลัพธ์ร้ายๆเนี่ยจากเดิมที่มันเริ่มซาลงใช่ไหมครับพอเราเริ่มทำเหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็การจะทำมันเริ่มเหวี่ยงลงมากขึ้นขึ้นเนี่ยเหวี่ยงลงมากขึ้นเนี่ยครับ
อืม
มันทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันเริ่มกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมพูดอุปมาอุปไมยก็คืออุปมาอุปไมยก็คือเหมือนแบบเราอยู่ที่โรงนอนโรงพยาบาลนะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเราเราแบบใกล้หายแล้วอ่ะใกล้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 ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
อืม ค่ะ
แต่เรากลับดื้อครับกลับดื้อกลับชะล่าใจไปนิดนึงจนทำให้ไข้เนี่ยมันไหลย้อนกลับ
อืม
แทนที่เราจะกลับวันนี้กลายเป็นว่าวันกลับเนี่ยวันออกเนี่ยมันก็ถูกเลื่อนไปเลยโดยไม่มีกำหนด
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือแบบมันมันแบบนี้เลยครับคุณมานามันแบบนี้เลยอ่า
ค่ะ อืม
แล้วจนกระทั่งอันนั้นคือปีสองพันสิบแปดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็เจอแบบเขาเรียกไงไอ้ consequence ไอ้ที่บล็อกหรือไม่บล็อกเนี่ยมันก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตาม
ค่ะ
wave กันไปเหมือนกราฟในธุรกิจนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่ง มาเรื่อยๆเสร็จปุ๊บปืดมาถึงปีปีอะไรนะปีสองพันสิบเก้า
ค่ะ
อ่ากระกระเถิบเลยครับมาที่ปีสองพันสิบเก้า ตอนนั้นเนี่ย มันมีงานผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเดิมทีอ่ะแล้วทีนี้พอถึงปีสองพันสิบเก้าน่าจะช่วงช่วงเดือนเดือนมิถุนามั้งนะ
ค่ะ
น่าจะเดือนมิถุนาครับ มีงานสัมมนาใหญ่นะครับจัดที่ exhibition แห่งหนึ่งก็ถือว่าใหญ่พอสมควร
ค่ะ
จัดที่ exhibition แห่งหนึ่งคราวนี้ครับไอ้ทั้งฮอเนี่ย มันก็ไอ้ทั้งฮอเนี่ยก็เป็นของงานสัมมนาแห่งนี้ที่เดียว
ค่ะ
เราก็ไปร่วมใช่ไหมครับแล้วก็ไป visit visit บูธต่างๆมากมาย visit บูธต่างๆนานา
อืม
visit หลายที่ จนกระทั่ง เราก็ไปเจอบูธหนึ่งที่เขาบอกว่าเออเนี่ยนะ เป็นเป็นคอร์สที่บอกว่าเออเนี่ย เป็น branding นะครับการ branding การทำ
ค่ะ
social branding นะครับว่าการทำ
ค่ะ
branding branding ที่ effective เนี่ย effectively เนี่ยมันทำยังไง
อืม
ตอนนั้นการ branding ก็คือแบบเป็นการ branding เหมือนสร้างภาพลักษณ์ในด้านด้าน ด้านความสวยความ ด้าน beauty ครับ
ค่ะ
อ่าผมก็ดูใช่ไหมครับ ทีนี้ครับ ตอนนั้นเนี่ย เราก็คิดอยู่แล้วว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฉันเป็นผู้ชาย
อืม
แต่แต่ในใจเราครับสมองเราก็ถูกเอิร์ชถูกเอิร์ชให้ทำ
อืม
โอเคไหมครับคุณมานาถูกเอิร์ชให้ทำว่าเฮ้ยทำสิทำสิทำสิจนกระทั่งเราก็ทำใช่ไหมครับแต่การทำครั้งนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมมันฝืนตัวตนจังวะให้เริ่มจากการโพสต์อินสตาแกรม
ค่ะ อืม
ให้เปลี่ยน Facebook ให้ลบภาพบางส่วนที่มันไม่ดีออกภาพที่แบบ inappropriate ออกอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
คือสมองถูกเอิร์ชให้ทำ ซึ่งเราก็เราตอนนั้นเราก็ตั้งคำถามนะว่า เอ๊ะ นี่เราอยากทำจริงหรือเปล่าวะ
อืม
ถ้าเราบอกว่าเราชอบทำถ้าเราบอกว่ามันเป็น passion ของเรา แล้วทำไมเรารู้สึกว่ามันฝืนล่ะ
ค่ะ
ผมตั้งคำถามนะครับทำไมมันรู้สึกฝืน ผมตอนพอเวลาผ่านไปอ่ะคิดไปคิดมาคำตอบก็ไม่มาสักทีจนกระทั่งผมก็เลิกคิดเพราะมันปวดสมองใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
นั่นแหละครับจนกระทั่งพอปัจจุบันเนี้ยพอผมคิดย้อนกลับไปอีกทีอ่ะ มันทำให้รู้เลยว่าอ๋อจริงๆแล้วว่าคุณน่ะไม่ได้ต้องการทำ branding จริงๆหรอกคุณไม่ได้อยากสร้างภาพจริงๆหรอกแล้วคุณทำทำไมอ่ะที่สมองมันเอิร์ชอ่ะเพราะคุณน่ะอยากทำเพื่อเอาหน้า
ค่ะ อืม
keyword คือทำเพื่อเอาหน้าเพื่อ impress people เพื่อหลอกคนอื่นว่าฉันเป็น branding แบบนี้แบบนี้เก่งเก่งทางด้านนี้นะเป็น
ค่ะ อืม
expert แต่ความเป็นจริงแล้วคุณไม่ได้เก่งอะไรเลยคุณคุณคือพูดง่ายๆคือ
ค่ะ
in other word คุณแค่สร้างภาพอะครับ
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมครับ
อืม
อ่านั่นแหละครับอันนี้คือผมคิดย้อนกลับไปมันทำให้เรา acknowledge เลยว่าอ๋อคุณทำเพื่อเอาหน้านะ
ค่ะ
เพื่อเอาใจคนนะอะไรอย่างนี้แต่คุณไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณบอกปากคุณบอกว่าคุณอยากทำใจคุณถูกสมองคุณถูกเอิร์ชให้ทำแต่ทำไมคุณยังรู้สึกว่ามันฝืนยังไงชอบกดอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
โอเคไหมครับนี่คือ
อืม
นี่คือ ปีสองพันสิบเก้าเดือนเดือนอะไรนะเดือนมิถุนา
ค่ะ